สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆคนไทยนะคะ ทุกๆท่านเลย พี่ชื่อ Siri Blumberg นะคะ พี่อยู่ที่เกนสวิลล์ฟลอริดามาประมาณ 16 จะ 17 ปีแล้วค่ะ วันนี้ก็ขออนุญาตมาแนะนำตัวเองนะคะ ให้พี่ๆน้องๆได้รู้จักกัน พี่อยู่ที่นี่ก็หลายปีเนาะ ประมาณเกือบ 17 ปีแล้วค่ะ 16 ปีกว่า ทำงานที่UF Health เป็นผู้ประสานงานด้านไอทีนะคะ ทำงานเต็มเวลา แล้วก็พี่เนี่ยมีความสน แล้วก็มีสอนบ้างเฉพาะเสาร์นะคะ ตอนเช้าสอนกิจกรรมให้กับโรงเรียนที่เนี่ยค่ะ คือ Sunway College นะคะ ในเมืองใกล้ๆบ้าน แล้วก็พี่มีความสนใจที่จะ ศึกษาเกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์ของอเมริกา ซึ่ง ก็พี่ก็ดีใจมากเลย แล้วก็สอบผ่าน แล้วก็อยากจะมาแนะนำ ถ้าเกิดน้องๆ แล้วก็พี่ๆคนไหนสนใจอยากจะมาทำงานด้านอสังหาริมทรัพย์นะคะ วันนี้ก็พี่ขออนุญาตมาบอกกล่าวกันว่าพี่ทำยังไงบ้าง ตอนนี้ก็พี่ก็ทำงานด้านนี้เป็นงานเสริมนะคะ แต่ก็มันก็จะมีขั้นตอนเนาะว่าจะทำยังไง อันดับแรกคือต้องทำงานอันดับ 2 อันดับ 3 เนี่ยค่ะ อันดับแรกก็คือเราต้องลงเรียนก่อนเลยค่ะ หาที่เรียน ที่นี่เมืองเกนสวิลล์ฟลอริดาพี่ก็จะมี ที่ที่ สมัครเรียนในห้องได้เลย แต่ว่าก็มีอีกหลายที่นะคะ ที่ เดี๋ยวนี้เขาก็มีเรียนออนไลน์ได้นะคะ แต่ว่าพี่ชอบเรียนในห้องมากกว่า อันนี้ก็จะเป็นหนังสือกฎหมายค่ะ เกี่ยวกับ Florida State Law นะคะ Real Estate Law ของที่นี่ คือมาตรฐานของที่นี่เลย ก็คือจะมีหนังสือประมาณน่าจะสองสามเล่มนะคะ แต่ว่าที่ห้องเรียนนะคะ ก็จะใช้เล่มนี้เล่มเดียวค่ะ ในเล่มนี้ก็จะมีทั้งหมด 19 บทเนาะ เปิดให้ดูคอนเทนต์ก็จะมีทั้งหมด 19 บท ก็จะมีเนื้อหาเยอะนิดนึง แต่ว่าการลงเรียนในห้องเนี่ย อาจารย์เขาก็จะดีมากๆเลย ในห้องพี่มีประมาณ 10 คน แล้วก็เขาจะรับจำนวนไม่เยอะ แล้วเวลามีอะไรเนี่ยก็ถามอาจารย์ได้เลย เรียนทั้งหมดก็ 7 วัน วันละ 8 ชั่วโมง ก็แน่นพอสมควรเลย กลับมาบ้านก็ต้อง ก็มาทบทวนอีกประมาณสักชั่วโมง หรือว่า 2 ชั่วโมงก่อนนอนเนี่ยนะคะ เพราะว่าเนื้อหามันจะแน่นมาก แล้วก็อาจารย์เขาก็จะบอกว่าวันที่ 1 day 1 ก็มีเรียนบทไหนบ้าง จนถึงกระทั่งวันที่ 7 นะคะ day 1 ถึง day 7 เลย ค่ะ ค่าใช้จ่ายเป็นยังไงบ้าง ก็ถ้าเรียนออนไลน์เนี่ยพี่เข้าใจว่ามันแพงกว่านะคะ แต่ถ้าเรียนตัวต่อตัวเนี่ย มันก็ ถูกกว่าพี่ลองเทียบราคาดูแล้ว แล้วก็แต่หนังสือเนี่ยต้องซื้อต่างหาก เรียนในห้องเนี่ยประมาณ 800 เหรียญ แล้วก็ค่าหนังสือต่างหาก ก็ตีไปกลมๆก็ประมาณสัก 900 แล้วกัน 1,000 แล้วกัน 1,000 เหรียญ แล้วก็คูณ 35 บาทเนาะ แล้วก็ถ้าเรียนออนไลน์เนี่ยบางที่เขาก็จะคิดประมาณ 2,000 เหรียญ เพราะว่าไม่ได้ไปไหนเลยก็เรียนแล้วก็ บริหารจัดการเวลาของตัวเอง แต่ว่าในห้องเนี่ยเขาก็จะมีบังคับต้องทำนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เรียนแน่นเอียดเลย ในบทบทหนึ่งเนี่ยอาจารย์เขาก็จะให้ ไฮไลท์ข้อความสำคัญนะคะว่าถ้าสีชมพูเนี่ยจะมีสอบในห้องนะคะ ถ้าเรียนจบแล้วเนี่ย หลักสูตรเนี่ย ก็จะต้องสอบในห้องด้วย แล้วก็สีเหลืองเนี่ยก็จะเก็บไว้สอบของ state นะคะ state exam เพื่อจะเอาใบอนุญาต ก็ ถ้า state exam นะคะ อาจารย์เขาจะบอกเลยว่าเขาก็ทำแบบนี้นะคะให้ ก็จะมี list มาให้เลยว่า ถ้าสอบในห้องเนี่ย บทไหนออกกี่ข้อนะคะ ถ้า state exam ก็จะเป็นสีเหลืองว่าบทไหนออกกี่ข้อสมมติว่า ถ้าเรียนจบแล้ว สอบในห้องเนี่ย ถ้าเรียนจบเล่มนี้แล้วนะคะ 19 บทเนี่ย ต้องสอบในห้องค่ะ ต้องให้คะแนนผ่าน 70% ถึงจะมีสิทธิ์ที่จะสอบ State Exam ได้ แต่ถ้าใครสอบไม่ผ่านครั้งแรก จะต้อง มีเวลาอีก 30 วันเพื่อจะสอบเป็นครั้งที่ 2 ถ้าสอบครั้งที่ 2 ไม่ผ่าน ต้องลงเรียนใหม่หมดเลยค่ะ ซึ่งเราต้องตั้งใจมากๆเลย ก็คือ ก็มีเพื่อนในห้องฝรั่งคนหนึ่งเนาะ ก็สงสารมากเลย เขาสอบไม่ผ่านครั้งแรก เขาต้องรออีก 30 วันเพื่อที่จะมาสอบ ของในห้องของอาจารย์เนี่ยค่ะ ซึ่งมันก็ยากอะเนาะ แต่ก็ขอให้กำลังใจเขาแหละ แล้วก็คนไหนที่สอบผ่านแล้วได้เกิน 70% ก็จะมีสิทธิ์ได้สอบของ state เพื่อที่จะ สอบรับใบอนุญาต ถ้าสอบรับใบอนุญาตของ state เนี่ย จะต้อง สอบผ่าน 75% ซึ่ง พี่ก็ทำการบ้านน่าดูเลย เพราะว่าเราก็อยากให้ผ่านเนาะ เราต้องเสียเงินสอบด้วยนะ แล้วก็ต้องจอง ต้อง book ไว้ว่าวันไหน แล้วก็เวลาไหนสอบ แล้วก็ สอบเนี่ยมี 103 ข้อค่ะ ถ้า 3 ข้อเนี่ยเขาจะแบบวัดความรู้เฉยๆ แต่เขาจะเอา 100 ข้อเนี่ยมาคิด ก็ต้องคิด 75% ต้องให้ผ่าน แล้วก็ถ้าไม่ผ่านเนี่ยก็ต้องสอบใหม่ นะคะ แล้วก็ต้องเสียเงินค่าสอบใหม่อีกต่างหาก103 ข้อเนี่ยต้องทำเวลาให้ได้ค่ะ ภายใน 3 ชั่วโมงกับอีก 20 นาที ซึ่ง ห้ามเอาอะไรเข้าไปห้องสอบทั้งนั้นเครื่องดื่มอะไรก็ไม่ได้ มีแต่เครื่องคิดเลขที่เป็นแบบว่า เป็นแบบธรรมดานะคะ แล้วก็ห้ามมีเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ แล้วก็ห้ามแว่นตาเขาก็ต้องดูว่าแว่นตาสายตาจริงหรือเปล่า ไม่ใช่มีกล้องอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ตรวจร่างกายทุกอย่างเลย แล้วก็ถ้าสอบผ่านแล้วก็จะได้รับใบอนุญาตทำงานนะคะ ก็คือ ใบนี้เล็กๆ พี่ก็ตัดมา เอาไว้ในเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์นะคะ แล้วก็หลังจากเรียนอันนี้เสร็จแล้วปุ๊บ พี่ก็ต้องลงเรียน อีกอันนึงต่อไปก็คือหลังจาก post license ตรงนี้แล้ว เดี๋ยวคราวหน้าถ้าเกิดว่าถ้าพี่เรียนแล้วก็สอบผ่านอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตอีกทีนึงนะคะ แต่ว่าพอเราได้รับอนุญาตแล้วค่ะ เราก็สามารถจะทำงานได้เลย ตอนนี้พี่ก็เริ่มทำงานแล้วเริ่มมีหาที่ดินหาบ้าน แล้วก็ช่วยลูกค้าทั้งคนไทยแล้วก็ชาวอเมริกันค่ะ ก็ตื่นเต้นมากเลย ก็อยากให้กำลังใจทุกคนนะคะ ขอให้แบบ ขยันทำอะไรก็ได้ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือต้องสุขภาพดีก่อน แล้วก็จิตใจเข้มแข็ง แล้วก็ มองถึง คิดถึงตัวเองให้ไว้เยอะๆนะคะ แล้วก็ครอบครัว แล้วก็สร้างกำลังใจตัวเองให้เยอะๆ แล้วก็ขอให้กำลังใจคนไทยทุกๆคนที่อยู่ในประเทศไทย แล้วก็ที่อยู่ในต่างประเทศทุกๆที่ด้วยค่ะ ขอให้มีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ มีอะไรก็ทักทายกันมาได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย